ทุกท่านวันนี้พวกเราจะมาสปอยโหดเหมือนโกรธใครมา คลิปนี้จะสั้นหน่อยเพราะว่าจะเป็นคลิปนี้นะครับ จำชื่อคลิปไม่ได้ skibiditoilet Multiverse 039 part 2 ที่เสือ ดูกัน ฉากแรกพวกเราจะเห็นเคาน์เตอร์ไททันนะครับ แล้วก็โดนเหมือนช็อตนะครับ นี่โดนช็อต โดนช็อตนะครับ ต้องเปิดยายก่อนนะครับ คุณคิดจริงๆหรอว่าคุณสามารถหนีไปได้ หลังจากความอวดดีดังกล่าว อาจารย์ไม่ต้องการให้คุณของเล่นอีกต่อไปแล้วไป นี่เจ้าแมงมุมมันก็ออกมา ตัวจริงของแมงมันคือแมงมุม และเคาน์เตอร์ไททันเป็นแค่หุ่น แล้วก็ตัวนี้ก็ไอ้เครื่องนี้มันก็ว้าไป และมันก็ไปหาฐานไอ้ของไอ C-PEN อยู่ นิ่งๆ คุณต้องพิสูจน์ความภักดีและคุณค่าของ เนี่ย ดูดิ มันเจาะ ผมจะพูดลงซับก่อนนะครับ ค่อยมาบอกคุณด้วย การกระทำของคุณร่างกายของไททันตอบโต้เป็นของคุณ เพื่อควบคุม นี่ สี่เทคโนโลยีนี้อยู่เหนือ ทุกสิ่งที่ฉันได้รับทำให้คุณผิดหวัง นี่ครับ จะบอกใหม่นะครับ ฉากแรกเคาน์เตอร์ไททันเดินอยู่นะครับ และโดนเหมือนเจ้าเครื่องนี้ช็อตนะครับ นี่โดนช็อต นี่ครับ ไอ้เครื่องนี้มันก็มานะครับ น่าจะเป็นเครื่องในตอนนั้นนะครับ รวมตอนนั้นนะครับ นี่แล้วมันก็ให้แมงมุมมันออกมาเหมือนโดนเผาแล้วก็วิ่งไป และจริงๆเป็นแค่หุ่นของหุ่น แล้วมันก็ว่าไปหาดินสอ แล้วก็ไปหาไอ้ C-PEN หน้าโง่ มันก็ใช้เครื่องเจาะใส่หัว C-PEN ทำไม C-PEN นี่โดนเหมือนโดนควบคุม แล้วก็ให้ไปใช้ร่างกายควบคุมร่างกายของเคาน์เตอร์แทนเจ้าแมงมุมม่วง และโอ้โหแล้วเกลียดมันยิ่งกว่าเดิมอ่ะเนี่ย นี่ แล้วก็กลายเป็นสีเขียว ปกติเป็นสีม่วงครับ นี่ ปกติเป็นสีม่วงครับ นี่ครับ นี่เป็นสีม่วง เพราะว่าแมงมุมมันควบคุมส่วนนี้ C-PEN ควบคุม ไอ C-PEN ควบคุม ไอ C-PEN มันเป็นสีเขียว ส่วนเจ้าแมงมุมมันเป็นสีม่วงครับ น่าจะตามสีแหละ ถ้าพวกพี่ใหญ่ควบคุมก็จะเป็นสีฟ้า พี่รองควบคุมก็เป็นสีแดงแน่ เดี๋ยวพี่สามมันสีม่วง มันคิดเรื่องนั้นดีกว่าครับ บาย